สวัสดีครับผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนปีสามนะครับเราจะมีเรื่องราวของการบริหารจัดการเงินทองที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำครับ ก่อนหน้านี้นะครับเรามีโอกาสได้พูดคุยกับทางกองทุนบัวหลวงเพื่อพูดคุยกันในประเด็นเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับกองทุนนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกับผู้ที่มีรายได้เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับในการสะสมเงินแต่ละเดือนแต่ละเดือนแล้วก็นำไปลงทุนในช่องทางที่เหมาะสมนะครับเพื่อเป็นเงินสำหรับการใช้ในยามเกษียณนะครับวันนี้เราจะไปคุยกันต่อเพื่อขยายความกันเพิ่มเติมนะครับว่าการลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้ประสบความสำเร็จควรจะต้องทำอย่างไรบ้างติดตามผ่านช่วงเส้นทางลง
เวลาฟังข่าวสารอะไรมาแล้วเชื่อเลยเนี่ย เขาเรียกว่าหูเบา หูเบา อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านาน จากการเชื่อแค่ลมปาก โดยไม่คิดถึงหลักเหตุผล ต้องใช้สติ อย่าให้ใครว่าไทยหูเบา
เราจะลอยไปถึงไหนกันเนี่ย
มิสเตอร์รอบรู้ รอบรู้ไปทุกเรื่องเลยครับ วันนี้ผมมาแนะนำมาตรการส่งเสริมการลงทุนระดับท้องถิ่นสำหรับผู้ที่สนใจครับ มาตรการนี้จะส่งเสริมการลงทุนให้เกิด หนึ่ง ตำบล หนึ่ง โรงงานแปรรูปเกษตร หนึ่ง แหล่งท่องเที่ยว โดยจะดำเนินการ สาม แนวทางคือ หนึ่ง ส่งเสริมให้เกิดโรงงานแปรรูปผลผลิตการเกษตรในท้องถิ่น โดยแบ่งการลงทุน สอง กรณีคือ หนึ่ง ลงทุนโดยบริษัทขนาดใหญ่ จะได้รับสิทธิประโยชน์ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล สาม ปี สอง ลงทุนโดยสหกรณ์ วิสาหกิจชุมชน จะได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล ห้า ปี และผ่อนปลนลดขนาดการลงทุนขั้นต่ำจาก หนึ่ง ล้านบาท เหลือเพียง หนึ่งแสน บาทครับ สอง ส่งเสริมกิจการศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน จะได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล สาม ปีครับ สาม ส่งเสริมกิจการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชน จะได้รับสิทธิประโยชน์ ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล สามถึงห้า ปีครับ ท่านที่สนใจต้องยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อยากขยายร้านอ่ะเอาบ้านมากู้ได้ไหม
ผมต้องใช้เงิน เอาบ้านมากู้ได้ไหม
เป็นไปได้ค่ะ
มองขาดเรื่องเอาบ้านมากู้เงิน เอส ซี บี My Home My Cash มีทางออกให้
จุดเริ่มต้นรอยยิ้มเกิดจากการแยก แยก แค่แยกขยะประโยชน์ก็คืนสู่ชุมชน
แม่แม่แยกสิแม่
แยกขยะก่อนทิ้งสร้างรอยยิ้มให้ชุมชน กับโครงการแยกแลกยิ้มที่ปั๊มปตทและ ดับเบิลยู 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 แยกแลกยิ้ม ดอท คอม
ติดตามกันกับช่วงเส้นทางลงทุนกับกองทุนบัวหลวงนะครับในตอนที่ผ่านมาเรามีโอกาสได้พูดคุยถึงความสำคัญของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับหลายท่านอาจจะมีการใช้บริการกันอยู่แล้ววันนี้เราจะมีการพูดคุยให้ลึกลงไปครับว่าเงินที่เราสะสมกันอยู่ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนและนายจ้างก็สมทบมาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเรามีสิทธิ์มีโอกาสที่จะไปเลือกลงทุนว่าให้เงินของเราเนี่ยไปทำงานตรงไหนเพื่อให้ตอบโจทย์เราได้มากที่สุดนะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันกับคุณวศิน วัฒนวรกิจกุลนะครับท่านเป็น Managing Director Head of Business Distribution นะครับของกองทุนบัวหลวงวันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีคุณวศินครับ
สวัสดีครับ
หลายท่านอาจจะยังไม่ได้ติดตามตอนที่แล้วเราย้อนกลับไปคุยกันหน่อยดีไหมครับว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยสรุปสั้นๆสำคัญยังไงจำเป็นยังไงกับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน
ได้ครับก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยวัตถุประสงค์หลักคือให้คนเนี่ยนะครับที่เป็นคนทำงานกินเงินเดือนโดยส่วนใหญ่นะครับมีเงินเพียงพอที่จะใช้ตอนเกษียณอายุ
ครับ ครับ อืม อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมีเงินเพียงพอก็คือต้องสะสมตั้งแต่ตอนที่มีรายได้ก็สะสมไปเรื่อยๆ
ใช่ ครับ
สิ่งที่รัฐบาลให้นะครับและสนับสนุนก็คือให้เรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษี
ครับ
นะครับทั้งกับคนที่เป็นสมาชิกเอง
อืม
แล้วก็กับบริษัท
ครับ
อย่างที่คนที่เป็นสมาชิกเองนะครับเงินที่สะสมเข้าในกองทุนเนี่ยก็เป็นลดหย่อนภาษีได้
อืม
บริษัทก็เช่นเดียวกันนะครับค่าใช้จ่ายส่วนนี้ถือว่าไปหักภาษีได้
ครับ
และโดยภาพรวมๆแล้วเนี่ยนะครับตัวกองทุนลงทุนไปแล้วได้กำไรนะครับทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์กองทุนไม่เสียภาษี
อืม
นะครับแล้วก็เงินได้เท่าไหร่เมื่อสมาชิกเอาออกจากกองทุนตอนที่เกษียณอายุก็ไม่เสียภาษีด้วย
ครับ ครับ
เพราะนั้นคือโดยภาพรวมๆเนี่ยกองทุนนี้จะเป็นกองทุนที่มีความสำคัญต่อคนไทยนะครับที่เป็นผู้มีรายได้ผู้ออมเงินนะครับแล้วก็สำคัญและเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมครับ
อืม ครับ จริงๆหลายสิบปีที่ที่บ้านเรามีเราก็เห็นการโตขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันนี้มีนายจ้างเข้าสู่ระบบนี้เยอะหรือยัง
วันนี้เนี่ยนะครับปี สอง ห้าห้าเก้า นะครับปลายปี
ครับ
สองห้าห้าแปด เนี่ยขนาดกองทุนสำรองเลี้ยงชีพโดยรวมอยู่ที่ประมาณ แปดแสน กว่าล้าน
อืม
วันนี้มีสมาชิกอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ สองล้านเก้าแสนราย
ครับ
นะครับที่อยู่ในกองทุน
อันนี้คือพนักงานที่อยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
อ่าใช่ครับเป็นเป็นสมาชิกแล้วก็มีนายจ้างที่อยู่ในระบบนี่นะครับอยู่กว่าประมาณสัก
ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บริษัท
ถือว่าเยอะไหมครับ
ถือว่าเยอะไหมต้องถือว่าน้อยนะครับเพราะถ้าเกิดพูดถึงบริษัทที่จดทะเบียนนะครับจากกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเรามีกว่า
อืม ครับ อืม
หกแสน กว่าบริษัท ตอนนี้มีนายจ้างแค่ประมาณ
อ๋อ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นายจ้างนั้นที่เข้ามาอยู่ในกองทุนก็ถือว่าน้อยแล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีการเติบโตมากขึ้น
ครับ ครับ อย่างที่เราบอกว่าจริงๆนายจ้างก็ถือว่าเป็นสวัสดิการให้กับลูกจ้าง ลูกจ้างจะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
แล้วบางคนที่เป็นนายจ้างรายเล็กๆแล้วครับ มีลูกน้องสักสิบยี่สิบคนเข้าได้ไหมฮะ
ก็สามารถเข้ามาร่วมในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพได้
อืม
มีข้อมูลอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือวันนี้เราบอกว่านายจ้างประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นายจ้างแต่ถามว่าจำนวนกองทุนเนี่ยไม่ได้มีบอกว่า
ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กองทุนนะครับ
อืม
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพปัจจุบันเนี่ยมีประมาณสักสี่ร้อยกว่ากองทุน
อืม
ที่เป็นอย่างนี้เพราะเพราะว่า บางนายจ้างนะครับเขาจะมีกองทุนของตัวเอง
ครับ อืม
บางนายจ้างมีกองทุนสำหรับกลุ่มบริษัทตัวเอง
อืม
และบางนายจ้างเนี่ยเข้าไปร่วมในกองทุนที่เรียกว่า Pool Fund
อืม
หลักๆ Provident Fund เขาจะแบ่งเป็นลักษณะสองลักษณะของกองทุนคือหนึ่งก็คือ
ครับ
Single Fund
Single Fund
Single Fund หมายถึงบริษัทชั้นถ้ามีกองทุนฉันเองหรือบริษัทชั้นกับบริษัทในเครือมีกองทุนตัวเองทั้งหมดนี้เรียกว่า
อ๋อ อา
Single Fund อีกส่วนหนึ่งเราเรียกว่า Pool Fund
ครับ
Pool ก็คือไม่ใช่คนเดียว Pool มารวมกัน
เอามารวมกัน อา
นะครับ นายจ้างส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ใน Pool Fund นะครับนายจ้างกลุ่มนี้อาจจะไม่ใช่บอกว่าเป็นนายจ้างที่บริษัท
อ๋อครับ ครับ
ข้ามชาติบริษัทใหญ่มากนะครับบริษัทเล็กๆบริษัทขนาดกลาง
อืม หรือเช่นเอส
หรือ
เอ็ม อี ก็ยังได้
เอส เอฟ ซี เข้ามาในกลุ่ม
ครับ
Pool Fund เยอะมาก
ครับ
นะครับก็เข้าไปรวมอยู่ในนั้นนะครับไซส์ของ
อืม
Pool Fund ก็ใหญ่
อืม ครับ แล้วทางกองทุนบัวหลวงล่ะครับ เรามีทั้ง Single Fund แล้วก็มี Pool Fund เลยหรือเปล่า
เราบริหารวันนี้ประมาณสักสี่สิบกว่ากองทุนนะครับก็จะมีทั้ง
อืมครับ
Single Fund และ Pool Fund นะครับ Pool Fund เนี่ยเรามี
อืม
Pool Fund อยู่หลักๆที่ให้กับ บริษัททั่วๆไปเข้ามาได้เนี่ยครับสอง
ครับ
Pool Fund
ครับ
แต่ในสอง Pool Fund นี้นะครับก็มี Sub Fund ซึ่งมีนโยบายที่แตกต่างกันอีกนะครับให้สมาชิกเนี่ยสามารถเลือก
อืม อ๋อ ครับ
นโยบายการลงทุนที่เหมาะตัวเองได้
ครับ
สำหรับบริษัทหรือสำหรับสมาชิกเองเนี่ยนะครับถ้าเราจะเป็น
ครับ
Single Fund เนี่ยแน่นอนขนาดของกองทุนเนี่ยต้องใหญ่เพียงพอ
อืม
การใหญ่เพียงพอมันจะช่วยในแง่ของการบริหารจัดการ
ครับ
ถ้าสมมติไซส์เล็กเกินไปอย่างเช่นสมมติไซส์ยี่สิบล้าน
อืม
เวลาจะไปลงในตราสารใดตราสารหนึ่งเนี่ยมันไม่พออันนี้เปรียบเทียบชัดเจนนะครับ
อืม อืมๆ อืม
อันที่สองก็คือถ้าขนาดเล็กเกินไปค่าใช้จ่ายที่ถูกคิดเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ถือว่าสูงเมื่อเทียบกับขนาด อย่างเช่นในแต่ละปีเนี่ยเราต้องจ่ายค่าธรรมเนียมค่าผู้สอบบัญชีค่าใช้จ่ายต่างๆก็แพง
อ๋อ ครับ อืมๆ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับเราไปรวมกันดีกว่านะครับเป็นพูลกันดีกว่า
อืม ครับ
ยกเว้นบริษัทที่มีขนาดใหญ่อย่างเช่นเป็นพันล้านขึ้นไป
อืม
อันนั้นก็อาจจะดูคุ้มค่าที่เกิดจะ
ครับ
แยกนโยบายออกมานะครับแล้วบริหารแยกนะครับ
อืม อืมครับแต่คือท่านไหนสนใจเนี่ยอาจจะเป็นบริษัทไม่ใหญ่นักก็เจ้านายคุยกับลูกน้องแล้วก็มาพูดคุยร่วมใน pool fund ได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างที่เราเคยคุยกันในในตอนที่แล้วเราเกริ่นไปว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นลูกจ้างสมอ่าจ่ายเงินสะสมเงินทุกๆเดือนแล้วนายจ้างสมทบมาเนี่ยที่เป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
ครับ
เรามีสิทธิ์เลือกทำไมเราถึงต้องเลือกครับ
อันดับแรกต้องบอกงี้ก่อนครับโดยโครงสร้างของกองทุนสำรองชีพเนี่ยคนที่เลือกคนแรกคือ
ครับ อืม
กรรมการกองทุนจะเป็นคนเลือก
อืม
ถามว่ากรรมการกองทุนเลือกอะไรกรรมการกองทุนเลือกบริษัทจัดการ
อ๋อครับ
ว่าจะให้บริษัท A บริษัท B หรือบลจ.บัวหลวงเป็นคนบริหารอันนี้กรรมการเลือก
ครับผม อืม
พอเลือกแล้วเนี่ยนะครับก็เข้ามาดูว่านโยบายต่างๆที่มีเนี่ยมันมีกี่นโยบาย
อืม อืม
วันนี้ก็มีหลากหลายนโยบาย
ที่เรียกว่า employee choice ถูก ไหมครับครับ
Employee Choice นะครับกรรมการอาจจะบอกว่าโอเคให้พนักงานเลือกทุกนโยบายหรือกรรมการบอกว่าให้นะให้
ครับ
พนักงานเลือกแค่ สี่ห้า นโยบายก็สามารถทำได้
อืม
ใน สี่ห้า นโยบายนั้นหรือทั้งหมดนี่นะครับ
ครับ
พนักงานต้องเลือกแล้วเพราะแบบนี้ครับเพราะคนแต่ละคนเนี่ยความต้องการต่างกัน
อืม อาใช่ครับ
อายุต่างกัน
ครับ
ความต้องการของเงินตอนเกษียณอายุต่างกันอย่างเช่นวันนี้ผมผมถามคุณบอยว่าคุณบอยอยากได้เงินเกษียณอายุสักเท่าไหร่
อืม อืม
คุณบอยอาจจะบอกว่าพี่ผมอยากได้สิบล้าน
อืม
นะครับพี่เองอาจจะบอกว่าไม่ไม่พี่ต้องได้สิบห้าล้าน
อืมครับ
ถามว่านโยบายเราสองคนสมมติเราอยู่บริษัทเดียวกันเนี่ย
ครับ
จะเหมือนกันเลยก็คงไม่ใช่
อาใช่
อายุเราก็ต่างกัน
ครับ
เงินเดือนเราก็ต่างกัน
ก็ไม่เหมือนกันอืม
นะครับเวลาที่เราเหลือจนถึงเกษียณอายุก็ต่างกันเพราะนั้นสองคนนี้ต่างกันแน่
ครับ ครับ
คุณบอยอาจจะบอกว่าถ้าอย่างนี้ผมอยากจะเลือกลงทุนในหุ้นเยอะหน่อย
ครับ
เพราะว่าผมมีเวลาอีกเยอะ
อืม
อย่างพี่อาจจะบอกโอเคพี่ก็ชอบหุ้นนะแต่ตอนนี้พี่ต้องลดลงมาหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าอยากจะอะไรที่ปลอดภัยขึ้นเพราะฉะนั้นระหว่างคุณบอยกับพี่
ครับ อืม อืม ครับ อืม
เป็นสมาชิกกองทุนเดียวกันละ
ครับ
นโยบายต่างกัน
เราก็สามารถเลือกให้เหมาะกับเราได้
ใช่
อืมเพราะฉะนั้นยิ่งมี choice เยอะก็น่าจะยิ่งดีหรือเปล่าครับ
ยิ่งมีช้อยเยอะยิ่งเป็นประโยชน์
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าพนักงานเองหรือสมาชิกเองต้องเข้าใจเลยว่าสิ่งที่ตัวเองเลือกนี่คืออะไร
อ๋อใช่ ครับ
มิติที่จะมองเนี่ยมันก็มองได้หลายแบบว่าจะเลือกแบบไหนนะครับเราอาจจะลงลึกกันในวันหลังได้แต่ว่าหลักๆอยู่สองเรื่อง
ครับ อืม อืม
ต้องการเงินมากน้อยแค่ไหน
ครับ
กับรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อแล้วซึ่งปกติแล้วทางทางบลจเองจะมีไปให้ความรู้กับพนักงานไหมครับหรือว่าเขาหาความรู้จากไหนได้
ใน กับ เราในทุกครั้งเนี่ยถ้าเราได้นำเสนอ employee choice ให้กับ สมาชิกหรือลูกค้าเนี่ยเราจะเข้าไปคุยนะครับให้ให้ทุกคนเข้าใจว่า
ครับ อืม
choice แต่ละ choice เนี่ย
อ๋อครับ
มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง
อืม
นะครับและในภาพรวมในเบื้องต้นเนี่ยเวลาจะเลือกเนี่ยควรจะพิจารณาปัจจัยอะไรได้บ้าง
อ๋อครับ
นะครับนี่ก็จะต้องทำความรู้ความเข้าใจกับสมาชิกทุกคน
ครับ
นะครับ
อืมแล้วอย่างกองทุนบัวหลวงเองเรามีเรามี choice ให้เลือกเยอะมากน้อยแค่ไหน
วันนี้ในแง่ของ Pool Fund นะครับ
ครับ
Pool Fund เรามี choice ให้พนักให้สมาชิกเลือกเนี่ยสิบเอ็ด
ครับ
choice
โอ้สิบเอ็ดเลยเหรอครับ
สิบเอ็ด choice ที่ไล่มาจากที่ความเสี่ยงต่ำมากก็คือลงในตราสารหนี้ภาครัฐในในประเทศไทย
ครับ อืม
จนกระทั่งลงไปถึงทองคำ
อืม
นะครับหุ้นในประเทศก็มีหุ้นต่างประเทศก็มี
อืม อืม
นะครับ หลากหลายกองทุนผสมก็มี
ครับอืม
อย่างเช่นวันนี้เราบอกว่าหุ้นดีนะแต่ว่าหุ้นเมืองไทยอาจจะดูน่ากังวลหน่อย
ครับ ครับ
มีหุ้นต่างประเทศไหมบลจ.
อืม
บัวหลวงมี
อืม
ถามว่าต่างประเทศอยากไปที่ไหนบ้างไปทั่วโลกมีไหมบอกว่ากองกองทุนบลจ.บัวหลวงที่เป็น choice มีไหมมี
อืม
บางคนสนใจเฉพาะ healthcare ก็มีกองทุน
ครับ ครับ
healthcare บางคนยังอยากได้ทองคำด้วยมีไหม
อ๋อ อืม
ก็มีนะครับ
อืมอืม
อันนี้เนี่ยมีกรอบของทางเลือกไว้เนี่ยเราก็ให้ความรู้ความเข้าใจกับสมาชิก
ครับ อืม
ให้เขาเลือกที่เหมาะสม เราคงบอกไม่ได้ว่า
อืม
กองทุนที่เลือกหรือทางเลือกไหนดีที่สุด
ครับ
มันมีแต่บอกว่าทางเลือกไหนเหมาะที่สุดสำหรับคุณ
อ๋อเพราะฉะนั้นแต่ละคนถ้ามีความรู้ก็ ดี ไอ วาย ทำของตัวเองได้เลย
ดี ไอ วาย ใช่เลยใช่คำนี้ถูกต้องครับดี
อืม
ไอ วาย
อืมอืมครับแล้วถ้าสมมติคนที่อาจจะไม่ได้เข้าใจอะไรเยอะมากมันมี pattern หลักๆอยู่บ้างไหมครับ
สมมุติว่าพนักงานไม่ได้เข้าใจเยอะมากเนี่ยกรรมการเองอาจจะเลือก choice คร่าวๆให้พนักงานให้มีความเสี่ยงต่ำกลางสูง
ครับ ครับ
นะครับก็ให้เลือกได้แค่นี้ก็สามารถทำได้
อืม
หรือบางบริษัทเนี่ยเขาบอกว่าเขากำหนดนโยบายเลยว่าทุกคนเหมือนกันไม่เสี่ยงมากก็สามารถทำได้
อืม อ๋อครับ
ถ้าเป็น Single Fund แล้วนะครับ คณะกรรมการโดยคำแนะนำของบริษัทจัดการนะครับก็สามารถกำหนดนโยบายของตัวเองได้
ครับ อืม
แต่สำหรับสมาชิกถ้าเกิดเปิดให้ทำ Employee Choice เนี่ยก็ต้องให้ความรู้ความเข้าใจ
อืม อืมเดี๋ยวนี้เขามี Employee Choice กันกันเยอะหรือยังครับ
เออผมเข้าใจว่าทุกๆบริษัทจัดการมี Employee Choice
อืมแต่บริษัทอ่าที่มีลูกจ้างเนี่ยต้องมาเลือกด้วยว่าให้มี Employee Choice กี่อัน
ใช่ครับ
อ๋อซึ่งก็มาคุยกับทางกองทุนบัวหลวงได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราพยายามจะสื่อสารกันนะครับว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญทั้งกับนายจ้างเองทั้งกับลูกจ้างเองเนี่ยนะครับเพื่อที่จะร่วมกันสะสมเงินเนี่ยนะครับให้ลูกจ้างมีใช้ในยามเกษียณเพื่อให้มีขวัญกำลังใจในการทำงานคุณผู้ชมลองมาพูดคุยกับทางกองทุนบัวหลวงได้นะครับมีทีมที่ปรึกษาที่จะไปให้ความรู้ทั้งในส่วนของนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะครับโทรมาพูดคุยกันที่
ใช่ครับ
ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กดแปดนะครับวันนี้ขอบคุณคุณวศินมากครับ สัปดาห์หน้านะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะคุยเรื่องนี้กันต่อครับเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราอยากจะส่งเสริมให้คนไทยทุกๆคนเนี่ยนะครับเก็บเงินไว้ใช้ยามเกษียณนะครับให้สังคมไทยเราเป็นสังคมที่เข้มแข็งทุกครัวเรือนมีความเข้มแข็งทางด้านการเงินมีโอกาสเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาคุยกันอีกวันนี้หมดเวลาของรายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะครับคุณวศินผมเฉลิมพรและทีมงานลาผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ